ใครหาอยู่นะตัวท็อปนะ ตัวนี้ราคา 558,000 นะ สนใจทักมาได้เลย warranty อะไรมีให้ครบหมด สวัสดีครับ อยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบฮะ เช่นเคยที่บางบ่อสมุทรปราการนะ ก็นี่เลย เข้าใหม่ Honda City 1.5 RS นะ ตัวท็อปปี 22 ตัวนี้เป็นไฮบริดนะ นี่ดูโลโก้นะ สีฟ้าแบบนี้เป็นไฮบริดตัว RS นี่เข้าใหม่เลย กระจังหน้ารังผึ้งนะ มีลิ้น มี Kevlar นะตรงนี้ เข้ามาด้วยไฟหน้าอะไรนี่สวยหมดกริปเลย ตัวล้อได้ดิสเบรก4ล้อด้วย กระจกข้างดำพร้อมไฟเลี้ยวภายในฮะ กระจกข้างพับไฟฟ้านะ ตัวนี้เป็น push start ด้วย แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction นะ มี cruise control อะไรพวกนี้มีมานะ1.5 ไฮบริดมี cruise control ด้วย เบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮ มีครบ มีกล้องหลังอะไรพวกนี้ครบหมด เบาะผ้า Alcantara นะครับผมสวยนี่นะ เรียบร้อยตึงเปี้ยหมดภายในสวยจริงนะ คันนี้บอกเลย city car นะ ตัวไฮบริดแล้วนี่ที่สำคัญนี่ให้ดูอย่างหนึ่งมีแอร์หลังนะ มีแอร์ของผู้โดยสารด้วยตัวไฮบริดนะ แบบนี้เดี๋ยวไปดูด้านหลังนิดนึงว่าหน้าตาเป็นแบบไหน ถ้าเราปลดล็อกเนี่ยมันจะเปิดไฟนะ แล้วถ้าล็อกก็เดี๋ยวไฟดับเอง เนี่ยนะแบบนี้เลย ใครหาอยู่นะตัวท็อปนะ ตัวนี้ราคา 558,000 นะ สนใจทักมาได้เลย warranty อะไรมีให้ครบหมด ส่งฟรีทั่วประเทศเหมือนเดิม โอเค ดูแลกันแบบนี้ครับ อย่างที่บอกกันมีรับประกันโครงสร้างให้ อันนี้รู้กันอยู่แล้ว โอเค ประมาณนี้ใครที่หาอยู่ 558,000 มาก่อนเลือกก่อนเหมือนเดิม โอเค ประมาณนี้ไปแล้วครับผมเอาไว้เจอกันคันต่อไป